Kick.
Who Guardian Tarot สวัสดีค่ะ ย่าขออภัยมากๆเลยที่ติดค้างกับราศีประจำเดือนเมษาไว้ก็คือธนูมังกรกุมและมีนนะคะ ยังไงย่ามาตามลงให้แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ list ยาวของเดือนพฤษภาให้ด้วยนะคะ เนื่องจากติดภารกิจดูดวงส่วนตัว ที่ว่าติดโปรเมื่อเดือนที่แล้วไว้อะนะคะย่าก็เลยเคลียร์คิวให้หมดเลย โอเค เรามาเริ่มกันในเรื่องของซัดสปายเดือนเลยนะ เดือนเมษาเนาะ ความรักนะคะ ประจำเดือนเมษาของราศีธนู คนโสดนะ ก่อนอื่นเลย เริ่ม Three of Wands Knight of Swords และ Nine of Swords นะคะ คนโสดนะ คิดเครียดวิตกกังวลนะคะ ในเรื่องคนรักเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครใหม่ๆเข้ามาสำหรับราศีธนูนะจ๊ะ คือตัวเองก็ยังมีความสุขแหละ แต่ว่า พอเวลาว่างเงี้ย ก็คิดถึงแต่คนเก่าๆเนาะ คนโสดเนาะ ยังคิดถึงเหตุการณ์เก่าๆ พอมีใครเข้ามาหานะคะ คือ ตัวคุณเองอะเหมือนเฝ้ารอใครคนใดคนหนึ่งในห้วงความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพอเฝ้ารอเขามากๆอะค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอเวลาคนใหม่อะกำลังจะเข้ามาละ เฮ้ยพร้อมที่จะพุ่งชนเปิดศึก เข้ามาพร้อมปะทะเลยว่าแบบเฮ้ยฉันอยากจะเปิดความรักความเข้าใจกับเธอนะ อยากสานสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณก็เครียดก็วิตกกังวลนะคะว่า เฮ้ยชีวิตเราอ่ะจะสามารถไปต่อได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือ ใจหนึ่งฉันก็คิดถึงคนเก่า เหมือนเพิ่งเลิกลากันไปไม่นาน ก็ยังคิดถึง บางทีก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฉันเปิดใจให้คนใหม่อ่ะ ฉันจะเจ็บปวดเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เฝ้าคิดเฝ้าวิตกกังวลนะ แต่นะคะ ไพ่อยากบอกว่า ในความคิดความวิตกกังวลในครั้งเนี้ยนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่อยากให้เก็บความ รู้สึกที่แบบเฮ้ยเครียดอะในครั้งเนี้ย หรือการที่คุณแบบมัวแต่นึกถึงหรือเฝ้ารอใครคนใดคนหนึ่งในห้วงของความคำนึงห้วงของความคิดถึง เขาจะกลับมาไหม เขาจะเป็นยังไง ใครคนนี้กลับเข้ามาเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เขากลับมาเขาจะเป็นเหมือนเดิมไหม ฉันจะเครียด ฉันจะวิตกกังวลไหม ฉันจะนู่น ฉันจะนี่ ฉันจะนั่น เฮ้ย เขาจะเป็นแบบนี้ไหม เฮ้ย ฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ อย่าแนะนำนะ จากหน้าไพ่นะคะ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตกกังวลเนี่ย คือชีวิตเนี่ยเฝ้าแต่กุมขมับเครียดเนี่ย ดูสิคะไพ่ หัดหันไปมองรอบกาย เพื่อน มิตรภาพดีๆ ความรักดีๆ ครอบครัวอบอุ่น มิตรภาพที่อบอุ่น ญาติพี่น้องคนรอบกาย เขาคอยเป็นห่วงคุณอยู่ตลอดเวลา แม้ใครบางคนจะคอยเตือนว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งไปเปิดใจเลย อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย แก อย่าเพิ่งไปคิดมากเลย คุณก็ไม่ฟังอ่ะ คุณเฝ้าแต่แบบว่า วนเวียนอยู่ในหัว ไม่ได้ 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 ฉันอย่างนั้น ฉันอย่างนี้ เขาอย่างนั้น เขาอย่างนี้ เฮ้ย ฉันยังรักนะ ฉันอย่างนี้ คุณมีความสุขไหมคะ กับชีวิต ถ้าไม่มีความสุขจงปล่อยนะ รักตัวเองให้มากนะคะ หันกลับมาเยียวยาหัวใจตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเองนะคะ กำลังจะไพ่ Oracle Card มันกระเด้งมาเลยอะ ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรสำหรับคนโสดราศีธนู เราแอนราวค่ะ Energy แรงนะ หยาง และ Soulmate ไพ่อยากบอกอย่างแนะนำว่านะคะ ชีวิตยังต้องเดินหน้าต่อไป และชีวิตคุณนะมีแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลย ส่วนมากอ่ะ มันจะอยู่ที่ห้วงคำนึงของตัวเองนี่แหละค่ะว่า เฮ้ย ฉันไม่ดี ฉันอย่างนั้น ฉันอย่างนี้ ความรักครั้งเก่าเป็นแบบนี้ มันจะต้องเกิดขึ้นอีกแน่ ย้ำคิด ย้ำทำตลอดเวจ้าที่รัก แล้วเมื่อไหร่อ่ะ คุณจะประคับประคองสิ่งดีๆ ในชีวิตของคุณให้แบบเดินไปข้างหน้าได้อะค่ะ อย่างมีความสุข ชีวิตอะค่ะ มันยังเดินหน้า หมุนเวียนตามกาลเวลานะ ยิ่งคุณปล่อยเวลาไปกับเรื่องเก่าๆมากเท่าไหร่อะค่ะ ใน1นาที 1วินาที 1ชั่วโมง หรือ1วันที่ผ่านไป คุณอย่าปล่อยให้มันเสียเปล่าค่ะ ยังมีโอกาสดีๆรออยู่ข้างหน้า ใครคนนี้นะ ไพ่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า แต่ จาก energy ครั้งเก่า นะคะ มองว่าคนเก่ากำลังจะวนเวียนกลับเข้ามานะ ของคนโสด คุณไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตกกังวลค่ะ คุณแค่รอจังหวะเวลาดีๆ เติมความรักและ energy ของพลังบวกให้ตัวเองให้มาก ให้เจอแต่ความสุข ความเข้าใจ นะ เกิดจากตัวคุณเองทั้งนั้นเลย ยิ่งคุณนะคะ เติมพลังบวกให้ตัวเองอะค่ะ มองโลก มองอะไรในมุมใหม่ๆบ้างนะจ๊ะ คือ เลิกคิดเลิกวิตกกังวลกับเรื่องเก่าๆอะค่ะตัดมันทิ้งไปโอเคทุกคนเคยมีเรื่องราวความผิดหวังเกิดขึ้นกันมาทั้งนั้นตัวคุณก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดเรื่องพวกนี้มาตัวคุณก็เคยเกิดมาแล้วไงแต่คุณก็เฝ้ามาย้ำคิดย้ำทำเพราะอะไรคะชั่วโมงนี้รักเขาเฮ้ย เรามีความรักความผูกพันนู่นนี่นั่นกับเขามากมายอะไรอย่างเงี้ย ไม่เปิดโอกาสให้คนใหม่ด้วยแล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้คนเก่าแต่เฝ้าย้ำคิดย้ำทำว่าเฮ้ยมันไม่โอเคว่ะฉันจะเดินหน้าต่อไปยังไงเดินหน้าต่อไปได้สิคะตัวคุณเองไง คุณมาคุณก็มาตัวคนเดียวอะ แล้วเวลาคุณเศร้าโศกเสียใจคุณจะปล่อยให้เวลาโศกเสียใจมันไปนานได้ยังไงอะคะชีวิตนะเร็วๆนี้ในเดือนเมษาพฤษภามิถุนาในช่วง3เดือนนี้นะ นับจากนี้คนโสดนะคะจะมีเรื่องราวดีๆก้าวเข้ามานะให้เปิดหัวใจนะคะแล้วประคอง energy ตัวเองให้อยู่ในพลังบวกค่อนข้างเยอะนะตัวคุณก็มี energy พลังบวกอยู่ในตัวเองนี่แหละแต่ไม่ยอมเปิดไงคะเฝ้าแต่ย้ำคิดย้ำทำแล้วก็ปิดกั้นตัวหัวใจตัวเองอะนะคะค่อนข้างเยอะปิดกั้นในหลายๆเรื่องด้วยจนทำให้ตัวเองไม่สามารถมองรอบข้างอะค่ะมองความหวังดีจากคนรอบข้างได้นะตัวเองลองหันกลับมามองในมุมมองใหม่ๆนะคะและพัฒนาขึ้นไปในทิศทางดีๆอย่าเป็นกำลังใจให้นะพยายามมองในทิศทางใหม่ๆและเติมพลังบวกให้กับตัวเองเดินไปข้างหน้านะคะเป็นกำลังใจให้คนโสดค่ะรักค่ะจุบุจุบุ ต่อไปค่ะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีธนูนะคะ อย่าสั่นในความรวดเร็วนะเพราะว่า <laughs> อย่าติดไว้นานแล้วว่าเกรงใจ ลูกดวงของช่องมากๆเป็น คนที่อ่านไพ่ที่ได้แบบว่า <laughs> Two of Cups ค่ะ เป็นคนที่อ่านไพ่ที่แบบว่า ละละกว้างๆมาก The Devil ค่ะ ราศีธนูนี่ energy ของความลุ่มหลงค่อนข้างเยอะนะคะ Queen of Cups ค่ะ ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของราศีธนูนะคะ เขาอะมองว่าคุณ เป็น Two of Cups คือความรักเป็นคู่เป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตที่เขาเจอมาอะ ไวเวอร์ซ่านะคะคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นแบบนั้นก็ได้ ยังอยู่ในความสัมพันธ์ของความรักและความลับต่อไปยังลุ่มหลงมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะแล้วก็แบบ เหมือนนิ่งๆเงียบๆใส่กันไปเรียบร้อยละแต่ใจอะค่ะยังคิดถึงยังคำนึงหา ยังโหยหาคือไม่ได้หยุดอะง่ายๆเลย นอนก็ฝันถึง คิดเครียดแบบเฮ้ยที่ฉันเงียบไปอะ เธอเป็นยังไงบ้าง ฉันคิดถึงจัง ฉันโหยหานะ ใครคนนั้นคิดแบบนี้เลย เพราะยังไงคะ เพราะเขามองว่าคุณคือผู้หญิงหรือ คนที่ดีที่สุดในช่วงชีวิตที่เขาเจอมา มองได้ถึงว่าเป็น soulmate ของกันและกัน แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปในอีกระดับหนึ่ง เพราะว่าต่างคนต่างยังรักสนุกแต่ยังไม่คิดผูกพัน ประมาณแบบว่า เครียดวิตกกังวลอะว่าตัวคุณของราศีธนูเนี่ย คุณมีคนอื่นหรือเปล่า แล้วคุณก็เครียดวิตกกังวลว่าเฮ้ยความรักความลับที่แบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกักกักโตโตใส่กันอย่างนี้คือ คุณมีใครหรือเปล่า ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยกันนะคะ แต่ก็มีความสุขซึ่งกันและกัน ต่างคนอย่างยังรู้สึกว่าเฮ้ย เข้าใจกันแหละ ดี คือ คุณเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเข้าใจเขาในทุกๆเรื่องคอย support ในเรื่องของ เวลาเขาเศร้าเขาเครียดเขาเหนื่อยคือคุยกับคุณแล้วรู้สึก happy ก็ยังจะ สัมพันธ์นี้นะคะยังจะคบและคุยกันต่อไปเรื่อยๆนะยังไม่มีอะไรให้เครียดหรือวิตกกังวลเท่าไหร่นะคะและด้วยความที่ตัวคุณนะคะมีความ เป็นคนที่มีเสน่ห์ sex appeal ค่อนข้างสูงนะเขาจะหึงจะหวงคุณมากๆอาจจะถึงขั้นมีเรื่องทะเลาะกันซึ่งในเดือนเมษายนนี่แหละทะเลาะกันอาจจะมีปัญหานะคะไม่เข้าใจงองแงงงุ้งงิ้งกันนะแต่ก็ปรับความเข้าใจไปได้ด้วยดีนะคะก็ยังคง มีความรักความเข้าใจกันอยู่ตรงนั้นแหละไม่จบกันง่ายๆหรอกและด้วยความที่ว่าตัวคุณนะคะตัวคุณราศีธนูนะเป็นคนขี้น้อยใจ นะคะขี้แบบ นิดนึงแต่นิดแต่หน่อยน้ำหูน้ำตามาอะไรอย่างเงี้ยงอนงุ้งงิ้งงองแงงอ๋อโอเคหึงใช่ไม่ได้ไม่เป็นไรงอนจบค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ราศีธนูด้วย energy ของราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่มีค่อนข้างสองบุคลิกอยู่ละ บางทีก็งอน เงียบ บางทีก็งอนงองแงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจยากไพโบล่าละจ้ะ โอเคค่ะไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรราศีธนูกับความรักไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ Never ending story สำหรับใครที่กำลังทะเลาะกันนะคะหรือมีปัญหาหรือจบเรื่องราวกันไปแล้วนะคือเหมือนนิ่งๆเงียบๆใส่กันไปแล้วนะคะยังไม่จบง่ายๆนะจ๊ะ time to go นะคะยังต้องให้เวลาเดินทางต่อไปเรื่อยๆยิน Energy ของผู้หญิงค่อนข้างมาเต็มนะคะ คุณแม่อะไรอย่างเงี้ย งอนงองแงนะคะอ่ะเรื่องราวนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสำหรับบางคู่นะคะ ของราศีธนูเนี่ย เรื่องราวมันยังไม่จบลงนะคะ เรื่องราวที่ทะเลาะกันหรืองอนงุ้งงิ้งเงียบหายกันไปนะคะ ยังต้องดำเนินต่อไปนะคะ ก็จะมีการวนเวียนกลับมาทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ จับมือเดินต่อไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ ใครที่ทะเลาะหรือเงียบหายกันไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนหรือเดือนที่แล้วนะ เดือนนี้นะคะ หรือช่วงต้นเดือนพฤษภานะคะ อาจจะมีในเรื่องของการกลับมาพูดคุยทักมาเป็นยังไงบ้างเธอสบายดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ค่อนข้างมาเต็มนะในช่วงนี้ก็คือคุณก็รักตัวเองมากขึ้น sex appeal ค่อนข้างสูงมีเสน่ห์นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาไม่ต่ำกว่า 1 2 3 4 5 คนนะคะ แม่เสน่ห์แรงของราศีธนูเรานะคะ ปรบมือ อุ๊ย เลิศฉันไม่ได้มีคุณคนเดียวไง ฉันก็ เสน่ห์รายล้อมอ่ะ ก็คุณยังไม่พร้อมที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์กับฉัน ฉันก็เปิดโอกาสให้ตัวเองอะไรอย่างนี้ แต่นะคะไพ่แนะนำว่าอย่าดึงตัวเองเข้าไปอยู่ในเรื่องราวของรักเรา 2-3 คนนะคะ พยายามทำให้ตัวเอง happy อยู่กับความเป็นสุขโสดและสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณจะโสด แต่ถ้าคุณจะมีคู่หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุยแล้วแบบ happy อยู่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถคือเดินหน้าความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆ โดยที่อย่าเอาตัวเข้าไปพัวพันอยู่ในเรื่องราวของรักเรา 2-3 คนนะคะ มันจะเหนื่อยใจทั้งคุณและเขานะคะ เรื่องราวมันก็จะวนเวียนแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นกันเนาะ เหมือนอารมณ์แบบว่าก่อกรรมร่วมกัน มันจะเป็น อารมณ์แบบ karmic relationship คู่ของเรามันมีหลายภพหลายชาติ มีทั้ง soulmate karmic relationship อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยาจะมาอธิบายในเรื่องของเหล่านี้ ในคลิปต่อๆไป นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของราศีธนูก็ยินดีด้วยในเรื่องของ ความมีเสน่ห์นะ ก็ยังจะพัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องของไม่ชัดเจนได้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปข้างหน้าได้นะคะ งอนกันงุ้งงิ้งงงแงงเดี๋ยวก็วนกลับมาดีกันได้เหมือนเดิม เพราะว่าต่างคนต่างรักกัน ต่างคนต่าง แคร์แล้วก็ความเป็นห่วงซึ่งกันและกันนะคะ พกแป้งเด็กแคร์คนละกระป๋องประมาณนี้ จ้า โอเค จบสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดือนเมษาค่ะ ต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์คนมีคู่ราศีธนูประจำเดือนเมษายนนะคะ Page of Cups Five of Cups Queen of Cups สำหรับราศีธนูนะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะ มีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ แล้วตัวคุณนะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยเครียดวิตกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ที่มีนะคะ ซึ่งไวเวอร์ซ่านะอาจจะเป็นปัญหาที่ก่อเกิดจากตัวคุณเองนะคะ ราศีธนูหรือก่อเกิดจากคู่ของคุณนะ มันก็เลยทำให้รู้สึกเครียดและวิตกกังวลนะ ไพ่อยากบอกคุณว่าให้เลิกเครียด เลิกวิตกกังวลนะคะ มองความรักในทิศทางที่ พัฒนาตัวเองอะค่ะ ต่อยอดในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรัก ให้เข้าใจกันมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ตัวคุณเครียดวิตกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตัวคุณต้องเปิดใจคุยกับคุณคู่ของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณคุยแล้วแบบ มันต้องออกมาผลไม่ดีแน่ๆ คุณลองปรึกษาเพื่อนของคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาค่อนข้างชัดว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาจากตัวคุณเองซะส่วนมากนะ แต่จริงๆมันไม่น่าจะ vice versa มันก็น่าจะ vice versa ได้อะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ทุกอย่างคือการพูดการคุยนะคะ ใครคนนั้นเนี่ยเขายังมองว่าคุณคือความรัก คุณคือผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดไปก่อนนะคะ รักคือความเข้าใจ คือการพูดคุยกัน รักคือการที่ ปรึกษา take care support หัวใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเหนื่อยคุณแย่ว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกที่แบบ ไม่ happy เลยที่เธอเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใน จริงๆไม่น่าจะได้เครียดเรื่องความรักด้วยน่าจะเครียดในเรื่องงานหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บไปคิดคนเดียว คือจริงๆแล้วคู่ของคุณคอย support ในเรื่องของความรู้สึกให้คุณได้นะ แต่ตัวคุณนะคะเหมือนกับแบบว่า ไม่อยากปรึกษา ไม่อยากให้เขาเครียด ไม่อยากให้เขาวิตกกังวลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บมาเครียดมาน้อยใจคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเปิดใจคุยกับคู่ของคุณนะคะ คู่ของคุณคอย support ในเรื่องของความเข้าใจ คอย support คอยฮิวหัวใจให้คุณได้อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิตกกังวลไปก่อนนะคะ เพราะยังไงเขาก็ยังมองว่าตัวคุณนะคะ คือผู้หญิงที่เขารักนะ เขาก็อยากทำความเข้าใจคุณนั่นแหละว่า เนี่ยคือเธอเหนื่อยเหรอจากงานมาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้โควิดนะรักษาดูแลตัวเองทุกอย่างคือการพูดการคุยค่ะอย่าเก็บไปคิดไปเครียดคนเดียวอย่างเงี้ยเนาะเอ๊ะทำไมเขาเงียบไปเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยจริงๆคู่ของคุณกับคุณก็ไม่ได้อยู่ห่างกันด้วยนะ คือตัวก็ใกล้อะแต่ทำไมคุณทำให้หัวใจคุณไกลจากเขาจังเลยทั้งๆที่คุณก็รักเขาเขาก็รักคุณ เขาก็อยากคุยกับคุณแหละแต่เขาไม่รู้ไงว่าคุณมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลอะไรในหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ เลิกเครียดเลิกวิตกกังวลเก็บความเครียดไว้คนเดียวอะตัวเองเข้าใจไหมเดี๋ยวสมองแตกนะจะบอกให้ นะตัวเองต้องรักตัวเองให้มากๆด้วยนะคะเพราะเขาก็รักคุณนะไม่ใช่ว่าคือมันไม่ได้มีปัญหาเกิดขึ้นจากมือที่3หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเนี่ยมันเป็นในเรื่องของเครียดวิตกกังวลเนี่ยแล้วก็จะพานทะเลาะกันซะนะและด้วยความที่ว่า พื้นฐานของราศีธนูเองแล้วเป็นคนที่แบบว่าเดาใจค่อนข้างยากนะคะเดาผิดเดาถูก XO ยากมาก เพราะไม่รู้วันนี้จะมาในเรื่องของแบบ แมวน้อยน่ารักงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหรือจะมาในแมวยั่วสวัสดแก้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เดายากไงใช่ไหมล่ะตัวเองเราก็ต้องแบบว่าพูดคุยค่ะความรักคือการสื่อสารนะคะไม่ใช่มองตาแล้วรู้ใจอะยาก ในร้อยเรื่องค่ะมองตาแล้วรู้ใจแค่2เรื่องก็ถือว่าเก่งละ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราต้องคุยกันเนาะในเรื่องของความรักความเข้าใจต้องมีการ คุยกันเจรจาค่ะการพูดกันจานะคะการสื่อสารที่ดีที่สุดนะไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนคือการพูดคุยค่ะมองตาไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดนะคะมองตาเข้าใจได้แค่ว่าเฮ้ยคืนนี้พร้อมไหมเงี้ยวอะไรอย่างเงี้ยออกไวเรท18บวกค่ะ โอเคค่ะไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรคนมีคู่ค่ะประจำราศีธนูเดือนเมษายนนะจ๊ะอุ๊ย โอ๊ย หัวโขก ไพ่ตกกับตัวเอง energy รุนแรงมากอุ๊ย หัวโขก เจ็บอ่ะ อ่ะต่อ นี่เป็นตลกคณะไหนเนี่ยฮะ อย่าแพ้ Oracle Card อยากบอกอย่างแนะนำว่า Poise นะคะ อุ๊ยเจ็บอ่ะ <laughs> happy happy ค่ะนะต้อง happy เห็นไหม นี่ราศีเขานะเนี่ย ซิงเกิล โอเคค่ะไพ่ Oracle Card นะอยากบอกอย่างแนะนำว่าจง balance ตัวเองนะคะให้ดีทั้งตัวเขาตัวคุณและอารมณ์นะในทุกๆเรื่องราวค่ะชีวิตคุณนะมีความสุขอยู่แล้วไม่ใช่ไม่มีความสุขนะอย่าเก็บเพียงเรื่องราวแย่ๆสมมุติมี10เรื่องเรื่องราวแย่มีแค่เรื่องเดียวคุณเก็บแต่เรื่องราวแย่ไว้แต่ทิ้งไอ้9เรื่องไปอ่ะเฮ้ยทิ้งวินาทีชีวิตที่ดีๆและ happy อะค่ะเพื่อที่จะแบบเครียดอยู่แค่เรื่องเดียวมันก็ไม่ใช่ไงตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราต้องทำตัวเองให้มีความสุข อย่าเครียด อย่าวิตกกังวลอะไรไปก่อนหน้านะคะ เพราะทุกๆอย่างอะค่ะ ชีวิตไง ง่ายๆเลยมันคือการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ก็อย่าไปจมปลักอะไรมันมากนะคะ กับเรื่องเครียดๆไง เราก็ทำตัวเองให้มีความสุขให้มากนะคะ โอ้หัวโขกจะปูดไหมเนี่ย เราต้องทำตัวเองให้มีความสุขให้มากๆ ใช้ชีวิตให้ happy ชีวิตดีดา อะไรอย่างนี้ ความรักความเข้าใจอะตัวเองอยู่ที่คนสองคนจ้า ยังไงเขาก็รักคุณอยู่แล้ว คุณกับคู่ของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าทิ้งเรื่องเครียดเพียงเรื่อง เอ้ย อย่าทิ้งเรื่อง เครียดเพียงเรื่อง อย่าเก็บเรื่องเครียดเพียงเรื่องเนี้ย พูด ตบปากทีสิ อย่าเก็บเรื่องเครียดเพียงเรื่องเดียวเพื่อทิ้งเรื่อง happy ในชีวิต9เรื่องออกไป จงใช้ชีวิตให้มีความสุข เข้าใจมิจ้าที่รัก คุณและคุณคนรักของคุณเนี่ยรักกันอยู่แล้ว อยู่ที่ความเข้าใจกันนั่นแหละ พูดคุยกัน เข้าใจไหมตัวเอง รักนะคะ ราศีธนู จุบุจุบุ บ๊ายบาย